โชคดีครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ มาฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้ว นี่นะครับบรรยากาศ ตก ดีนะผมมาเฮ็ดงานแล้ว นี่นะพี่น้องเอ้ย ตก บรรยากาศ สงสัยจะตกทั้งวันเลย มึงเอาพี่น้อง ทางใดตกแน่ มีทางไหนตกมั่งพี่น้องเอ้ยนี่นะบรรยากาศ ตก นะครับ ดีหน่อยบ่ลมครับ ไปกดแก้มแต่ว่าก็ตก นั่นแหละ ดูใต้ฟ้าไม่กลัวอะไรครับคน เกิดเป็นคน เป็นลูกเจ้าหน้า เอามาเฮ็ดงานครับ ฝนตกก็ต้องทำ เหมือนคือกันกับเฮาไปดำนาเนี่ยแหละครับ ฝนตกปานใดก็ยังดำ อยากให้มันแล้ว เฮามาเฮ็ดงานเฮาก็อยากได้เงินครับพี่น้อง โชคดีครับพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นสวนยอมเลยพี่น้อง โชคดีครับ ผมก็หลบฝนอยู่ ยังไม่ได้ทันมาทำเลยครับหลบฝนหลบฝนพี่น้องเอ้ย ดีอยู่ฝ่าบ่ห้องลมนิดๆแต่ไม่แรงนะครับ นี่นะครับ หลบฝนอยู่ ท่านได้เห็นดอกงาน ฝนตกกับบ่ได้เฮ็ด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเมืองบรรยากาศครับโชคดีครับ ครับ บรรยากาศ แบบนี้เป็นจังใด แต่แม่นอยู่บ้านเฮาก็ว่านอนเพิ่นว่า แต่ว่าผมมาเฮ็ดงานนอนบ่ได้รองเท้าก็เปียกหมดแล้วล่ะ แต่หมู่ใดเพิ่นได้ทำงานใน ห่มมาละ เฮา ทำงาน กลางแจ้ง เฮาก็ต้องหลบฝน เมื่อเช้าก็ลุยฝนมาครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ตกดีครับโอ้ โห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 ฝนตก คลิปยาวๆครับผม ถ่ายบรรยากาศฝนตก เวลาทำงาน เบิ่งเอา ฟังเสียงเอา ผมว่าสิหมดมื้อแล้วมื้อนี้ เปียกแล้ว เปียกแล้วพี่น้อง เปียกแล้ว